อยู่ในลิฟต์นี่ก็กลัวนะคะ วิมีคนทำทิชชู่หล่น หน้าลิฟต์ อันนี้เป็นหน้าลิฟต์นะคะ ก็จะมีอันนี้มาไว้ เดี๋ยว ใส่เยอะๆเลย นี่ รูปเชือกหมา นี่ค่ะ มีอยู่ตรงจุดไหน Hi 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 Bufford Bufford
What's the
Bufford Handsome boy Handsome boy
Tiny boy.
ว้า ว้า Good boy โอ้ funny โอ้ย Good boy <laughs> Hi
Come on.
Bufford I can't say his name.
Beautiful.
Buford
Beautiful.
Buford
Very friendly.
Hi <laughs> Bye bye. นี่ก็ไปเห่าเขานะเนี่ย แล้วก็ มีอยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะ ตรงจุด doorman มีตรงนี้อีกค่ะ นี่อีกที่หนึ่ง เขาเอาของมาส่งค่ะ ก็จะเดินไปตลาดฝรั่ง แต่คงพาเข้าไปดูไม่ได้ เพราะว่ามีหมาต้องผูกหมาไว้ข้างนอก พวกเราไม่เคยผูกหมาไว้ตามลำพัง กลัวหมาจะเห่าคนอื่นค่ะ ดูสิ ว่า บรรยากาศดีขนาดไหนอ่ะ ที่เลี้ยงเมื่อกี้มันมีผู้หญิงอุ้มเด็กมาค่ะ เขาผูกไว้ตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ดูสิว่าจะผูกไว้ด้วยกัน ว่าเจ้านี่จะไปเห่าเขาไหม อันนี้ก็ร้านอาหารนะคะ เขาปิดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่ปิดนี่ เขาไม่ปิดเนี่ยฮะ ร้านอาหารร้านเนี้ย ถึงได้บอกว่ามันไม่ได้ไกลจากตลาดฝรั่ง แต่ว่าตลาดฝรั่งขายของแพงจริงๆ นี่ไง มีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไม่กล้าที่จะผูกไว้ค่ะ กัดกันแน่เลย เธอ ดูเขา โอ้ย แสดงว่าผูกไว้ด้วยกันได้สิเนี่ย <laughs> โอ้ย ดูหมาตัวเนี้ย เขาใจดีนะ <laughs> เขาผูกแล้วก็ทิ้งไอ้ถุงใส่อึหมาไว้ด้วยข้างๆนั่นนะคะ ทิ้งไว้อย่างนั้น <laughs> เอ๊ะ หรือว่าจะผูกไว้นะ เนี่ยค่ะ ตลาดฝรั่งอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ตลาดฝรั่ง เนี่ยค่ะ ถึงแล้ว อันนี้แหละก็คือตลาดฝรั่ง แต่เข้าไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องเอาหมา แต่จะไปตลาด ไปร้านยาค่ะ ร้านยาไม่ขายอาหารนะคะ ไหนดูเจ้าตัวนั้นสิ โธ่ มายืนมองอยู่ ตรงนี้เป็นข้างๆตลาดฝรั่งค่ะ นี่เป็นร้านยา ร้านยาเอาหมาเข้าไปได้ค่ะ แต่จะไม่เข้าไปนะคะ จะเดินไปตรงนู้นเลย ตรงรถซับเวย์เลยค่ะ อ๋อ รู้สึกว่าซากุระต้นนั้นบานแล้ว ซากุระต้นนั้น อ๋อ ยังค่ะ เป็นต้นที่ดอกคล้ายมะเฟือง อพาร์ตเมนต์ของพวกเราก็อยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้ เลี่ยงคนนี้เลี่ยงยากมาก ก็ยังดีเขาไม่ได้อุ้มเด็กมา กลัวผิดกฎ YouTube ค่ะ ถ้าไม่ได้เดินมาตรงนี้ 10 วันเกือบ 12 วันแล้วนะคะ ตรงนู้นน่ะ จะไปซื้อกล้วยร้านแผงผักคนแขก นั่งรถ shuttle bus อพาร์ตเมนต์ไปก็ได้ แต่ว่าไม่อยากนั่งค่ะ ฟรีนะคะ ไม่ได้เสียเงิน นู่นนะ ตรงนั้นก็เป็น Empire State นะคะ นั่น Empire State เนี่ยค่ะ นี่ เดินไปตรงนี้ก็ได้ ก็มีร้านอาหารอยู่ตรงสี่แยกซ้ายมือร้านสไปซ์ นี่ร้านเล็บร้านเนี้ยลูกค้าเขาก็เยอะนะคะ เคยถามแล้วเนี่ยไอ้หลังคาเนี่ย ถามว่าทำไมพวกเธอเดี๋ยวเอามาใส่แล้วบางทีก็มาลื้อออก เพราะอะไร อันนี้ดอก แมกโนเลียค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะอะไรถึงเอามาใส่แล้วก็รื้อออก เขาเลยบอกว่า อ๋อ ที่เอามาใส่แล้วรื้อออก เพราะว่ามันมีก่อสร้างอยู่ข้างบน ไม่ให้ฝุ่นหล่นลงเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นเป็น park เป็นที่เด็กเล่นก็ปิดนะคะ โอ้ใส่แมสทีไร ใส่แมสทีไรแล้วหายใจไม่สะดวก บางตาไหมล่ะคะ บรรยากาศแบบนี้ไม่มีค่ะ ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่าที่กล้าออกมาเดินแบบนี้ฮะ ถ้าเดินตรงไปนู่น มันก็จะเป็น Long Island Railroad ที่เป็นรถไฟยาวๆ ไป Long Island ค่ะ นี่ก็ยอด Empire State อยู่ตรงยอดไม้ก็คงมองเห็นค่ะ คราวนี้ก็จะไปทางนี้นะคะ มันไปได้หลายทางแต่ว่าจะพาเดินไปทางนี้ จะพาไปดูต้นแปะก๊วยโอ้อันนี้เริ่มออกดอกแล้ว นี่ <laughs> เริ่มออกดอกแล้ว ตูบหมูฝรั่ง <laughs> โหไม่มีคนเลย เป็นไปได้เหรอเนี่ย ไม่มีคนเลยค่ะ แต่จะเริ่มเห็นคนใส่หน้ากากมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคนไม่ใส่ แต่ก็มีใส่ประมาณ 10% ค่ะโอ้ใส่แล้วหายใจไม่สะดวก เนี่ยค่ะ แปะก๊วยที่มาเก็บคือต้นนี้ ลูกเขาจะโต เนี่ย ยังถ้ามองดีๆก็จะเห็นลูกแปะก๊วยนะคะ ที่เห็นเป็นกลมๆอยู่ข้างทิวลิปนะคือแปะก๊วยโอ้ไม่ไหวใส่แมสนี่มันหายใจไม่ทั่วท้องเฮ้อแสดงว่าผลไม้ไม่ขาย เขาคงไม่ขายแน่ค่ะเขาคงกลัวโควิด-19 ไม่ขายจริงๆ ไม่ขายค่ะโหนี่เดินมาเก้อเลย อุ้ยซากุระต้นนี้บานแล้ว เป็นซากุระสายค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ซากุระสาย สวยนะเนี่ย แฮ่ ซากุระพันธุ์เนี้ยมันจะเป็นพุ่ม แล้วนั่นก็ ดอกสีเหลือง นั่นค่ะ โอ้ โหเดินมาก็ ใครเขาก็ไม่กล้าที่จะขาย ของหรอกค่ะ นี่ปิดค่ะ สวนเด็กปิดหมด ที่เด็กเล่นนะคะ สวนเด็กเล่นปิด โห เดินมาเกอร์จริงๆนะเนี่ย ไม่เป็นไรจะพาเดินไปจะให้รู้นะคะว่า เดินมา กว่าจะถึงรถซับเวย์มันไม่ได้ไกลค่ะ เนี่ยถ้าหากผลไม้ขายเขาจะขายอยู่ตรงเนี้ย มันจะต้องเป็นกฎแน่ไม่ให้ขายหรือว่าเขาหยุดของเขาเอง เนี่ยถ้าขายเขาจะขายอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะตรงหัวมุมเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ขายแล้ว แต่เก้าอี้เขา ยังอยู่ แสดงว่าเขาหยุดเฉยๆ จะไปร้านดอกไม้เลยค่ะ ถ้าเจอกันถ้าเจอเพื่อน นี่เป็นร้านตุ๊กตุ๊ก เป็นร้านอาหารไทยค่ะ ไม้ โอ้ไม่ได้เดินมานานแล้วดูดอกไม้ ดีละ จะเดินลงไปดูหลุมซับเวย์ซะเลยค่ะ จะพาเดินไปดู หลุมซับเวย์นะคะ นี่โบสถ์ เนี่ยค่ะ จะลงไปดูว่า บนรถซับเวย์คนจะน้อยหรือคนจะเยอะ เขาซ่อมค่ะเลยเป็น รถมาพอดี จะลงไปดู โอ้ โล่งโจ้งเลย ดูค่ะ โล่งโจ้งเลยอ่ะ
Grand Central, 42nd Street.
โอ้ รถว่างเลยค่ะ ดูเลย โอ้โห รถว่าง โอ้โห รถว่างมากเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ